สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกัน คือวันพุธนะคะ วันนี้ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเราสองคนค่ะ คุณแพน ณทิประดา ดิฉัน แนส ที่คำพรค่ะ
ค่ำคืนวันนี้นะคะ บรรยากาศการลงทุนอาจจะผันผวนนะคะ แล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างแคบ เพื่อที่จะรอประเมินสถานการณ์นะคะ ในช่วงเวลาสักประมาณตีหนึ่งครึ่งเนี่ยแหละค่ะ ว่าทางด้านของธนาคารกลางสหรัฐนั้นจะมีการกำหนด dot plot ออกมาอย่างไร dot plot ก็คือเป็นตัวเลขอัตราดอกเบี้ยคาดการณ์นะคะ ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นว่าข้างหน้านั้น ทางด้านของเฟดจะกำหนดอัตราดอกเบี้ยทรงตัวอยู่ในระดับสูงยาวนานแค่ไหน ซึ่งประเด็นนี้แหละค่ะเป็นประเด็นที่นักลงทุนจับตามอง แล้วก็ส่งผลทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาปรับตัวสูงขึ้นค่ะ
อืมค่ะ ส่วนเรื่องของประเทศไทยเองตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นความหวังสำหรับนักลงทุนแล้วก็คนไทยทั้งประเทศ เพราะว่าผู้นำของเราค่ะ ท่านนายกเศรษฐาอยู่ที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาในการประชุมสมัชชาสหประชาชาติหรือว่า
ค่ะ อา
ยู เอ็น จี เอ แล้วได้เห็นภาพข่าวรายงานมาเรื่อยๆว่า
ค่ะ
ท่านไปเจอนักลงทุน
อ๋อ
ระดับชั้นนำระดับโลกเลยนะคะ แล้วก็มีการเชิญชวนให้เข้ามาลงทุนในบ้านเรา
ค่ะ
วันนี้มีรายละเอียดมาฝากกันด้วยนะคะว่าจะสามารถต่อยอดในเรื่องเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
ค่ะ เป็นภาพหนึ่งนะคะที่เชื่อว่านักลงทุนไทยหรือแม้กระทั่งภาพเศรษฐกิจไทยนั้นอยากจะเห็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะ นอกเหนือจากอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐแล้ว สิ่งที่นักลงทุนค่อนข้างกังวลใจนั่นก็คือภาวะ government shutdown ค่ะ หลังจากที่มีการรายงานนะคะ ระบุบอกว่าณปัจจุบันหนี้สาธารณะของสหรัฐอเมริกานั้นทำระดับ new high ค่ะคือเป็นการทดสอบนะคะที่ระดับเพดาน สามสิบสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ถือว่าพุ่งทะลุเพดานเป็นครั้งประวัติการณ์เลยทีเดียวค่ะ โดยทางด้านของกระทรวงการคลังสหรัฐนะคะ ระบุบอกว่าจำนวนเงินที่รัฐบาลกลางกู้ยืมมาเพื่อใช้จ่ายในการดำเนินงานณขณะนี้ มันพุ่งทะลุ สามสิบสาม ล้านล้านดอลลาร์ ไปสู่ระดับ สามสิบสามจุดศูนย์สี่ ล้านล้านดอลลาร์แล้วถือว่าเป็นสถิติที่เป็นประวัติการณ์ครั้งแรก และเกิดขึ้นในเวลาไม่ถึง สอง สัปดาห์ก่อนที่จะมีการ government shutdown หรือว่าความเสี่ยงที่อาจจะต้องมีการปิดหน่วยงานภาครัฐนะคะ เนื่องจากขาดงบประมาณในการดำเนินงาน ซึ่งระหว่างนี้เนี่ยสภาคองเกรสนั้นกำลังมีการหารือกัน หรือว่ามีการพยายามจะผลักดันร่างกฎหมายชั่วคราวนะคะซึ่งทางด้านของกระทรวงการคลังสหรัฐระบุบอกว่าการใช้จ่ายของรัฐบาลกลางนั้นเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนี้สาธารณะก็เลยปรับตัวสูงขึ้น ได้รับผลกระทบจากทั้งการปรับลดภาษีรายได้ลดลง มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆที่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายมากขึ้น และก็ยังมีเรื่องของภาวะการว่างงานที่เกิดขึ้นในช่วงโควิด สิบเก้า ด้วย หนี้สาธารณะนี้กลายเป็นปัจจัยที่ทำให้สภาคองเกรสนั้นเผชิญกับภาวะชะงักงานในการผลักดันร่างกฎหมายการใช้จ่ายและค่ะ ซึ่งจะทำให้รัฐบาลสามารถดำเนินงานได้จนถึงช่วงงบประมาณหน้านะคะ และตอนนี้สภาคองเกรสเองมีเวลาที่จะถกเรื่องนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ในการผ่านร่างกฎหมายดังกล่าว โดยแบบจำลองงบประมาณของมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียระบุบอกว่า สมาชิกสภานิติบัญญัติจากพรรครีพับลิกันกำลังเรียกร้องให้รัฐบาลสหรัฐลดการใช้จ่าย ในขณะที่พรรคเดโมแครตนั้นสนับสนุนโครงการของประธานาธิบดีโจไบเดน เช่นการปรับลดเงินเฟ้อก็คือกฎหมาย Inflation Reduction Act นะคะ ซึ่งใช้งบประมาณมากกว่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ในช่วง สิบ ปีข้างหน้าล่ะค่ะ
จากข่าวใหญ่ของสหรัฐนะคะมาต่อที่ข่าวใหญ่จากทางจีนกันบ้างค่ะพูดถึงการล้มละลายนะคะอีกหนึ่งเจ้าของภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนนั่นเองค่ะพูดถึง ซูแนค ไชน่า โฮลดิ้ง นะคะที่ล่าสุดนั้นยื่นล้มละลายต่อศาลสหรัฐแล้วค่ะโดยสำนักข่าวรอยเตอร์นะคะรายงานว่าบริษัท ซูแนค ไชน่า โฮลดิ้ง หรือว่าหลงช่วงผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของจีนยื่นเรื่องล้มละลายตามมาตรา สิบห้า ต่อศาลล้มละลายของสหรัฐค่ะเพื่อขอให้ศาลคุ้มครองจากบริษัทเจ้าหนี้ โดยมาตรา สิบห้า ของประมวลกฎหมายล้มละลายของสหรัฐนะคะ จะมีการคุ้มครองบริษัทที่ไม่ใช่ของสหรัฐที่กำลังอยู่ระหว่างการปรับโครงสร้าง โดยปกป้องจากเจ้าหนี้นะคะที่อาจจะฟ้องร้อง หรือว่ายึดทรัพย์สินของบริษัทนั้นๆในสหรัฐค่ะ โดยทางเจ้าหนี้ของบริษัทซูแนคได้อนุมัติแผนปรับโครงสร้างหนี้ในต่างประเทศ มูลค่า เก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งก็ถือว่าเป็นการอนุมัติแผนปรับโครงสร้างหนี้ครั้งแรกสำหรับผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของจีนค่ะ ทั้งนี้ถามว่าซูแนคใหญ่แค่ไหน ซูแนคนั้นถือเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่อันดับที่ สิบหก ของจีนนะคะ เมื่อพิจารณาจากยอดขาย และทางซูแนคเองก็เป็นหนึ่งในกลุ่มบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของจีนที่รับผลกระทบจากวิกฤตสภาพคล่องเมื่อ สอง ปีที่แล้ว หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะแล้วก็จากการเกิดปัญหาในภาคอสังหาริมทรัพย์ในจีนนั่นเองนะคะ ก็ทำให้ล่าสุดทาง เอ ดี บี หรือว่าธนาคารพัฒนาเอเชียได้ประกาศปรับลดคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาของเอเชียลงสู่ระดับ สี่จุดเจ็ด สำหรับปีนี้ค่ะ จากตัวเลขคาดการณ์เดิมนะคะอยู่ที่ระดับ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาในเอเชียนั้นประกอบไปด้วย สี่สิบหก ประเทศนะคะ ซึ่งก็รวมถึงบ้านเราประเทศไทยด้วย แต่ว่าจะไม่รวมญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ค่ะ
เป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลใจนะคะ แล้วก็เป็นภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะได้รับผลกระทบกันทั่วทั้งเอเชียเลยด้วย เพราะว่าจีนนั้นก็เป็นพี่ใหญ่นะคะ ในด้านมหาอำนาจทางเศรษฐกิจแล้วค่ะ ไปติดตามกันต่อนะคะ เพราะว่าจีนเองก็มีผลกระทบเช่นเดียวกันกับญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ญี่ปุ่นนั้นมีการรายงานสถานการณ์การขาดดุลการค้าจำนวนมหาศาลเลยทีเดียว สะท้อนถึงว่าภาวะการส่งออกของญี่ปุ่นนั้นอยู่ในภาวะที่น่าวิตกกังวลนะคะโดยมีการรายงานค่ะบอกว่าณปัจจุบันนี้นะคะ ญี่ปุ่นขาดดุลการค้าในเดือนสิงหาคม ทรุดตัวลงนะคะ แล้วก็เป็นภาพของการขาดดุลการค้าสูงถึง หกจุดสาม พันล้านดอลลาร์ หลังการส่งออกหดตัวค่ะ โดยทางด้านของกระทรวงการคลังของญี่ปุ่นได้เปิดเผยนะคะว่ายอดการขาดดุลการค้าดังกล่าวเป็นการขาดดุลติดต่อกันเป็นเดือนที่สองแล้ว ได้รับผลกระทบจากการส่งออกที่ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง สืบเนื่องมาจากความต้องการสินค้าของญี่ปุ่นในตลาดโลกนั้นอ่อนแอลง ในขณะที่รัฐบาลจีนก็ใช้มาตรการที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคะโดยยอดส่งออกของญี่ปุ่นในเดือนสิงหาคมนั้นปรับตัวลดลง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี แตะที่ระดับ เจ็ดจุดเก้าเก้า ล้านล้านเยน ปรับตัวลดลงติดต่อกันเป็นเดือนที่สอง ในขณะที่ยอดการนำเข้าก็ร่วงลง สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แตะระดับ แปดจุดเก้าสอง ล้านล้านเยนค่ะ สาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้การส่งออกของญี่ปุ่นนั้นลดลงนะคะ ก็สืบเนื่องมาจากการที่จีนประกาศห้ามนำเข้าอาหารทะเลจากญี่ปุ่นในช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาจากกรณีของการปล่อยน้ำปนเปื้อนกัมมันตรังสีที่ผ่านการบำบัดแล้ว สู่มหาสมุทรแปซิฟิก แต่อย่างไรก็ตามค่ะ สิ่งที่ยังดูดีอยู่นั่นก็คือการส่งออกสินค้าจากญี่ปุ่นไปยังสหรัฐนะคะ ปรับตัวดีขึ้นจากการส่งออกรถยนต์ค่ะ ซึ่งก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจญี่ปุ่นอยู่ค่ะ
จะเห็นว่าประเทศใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นจะเป็นจีนหรือว่ามหาอำนาจอย่างสหรัฐตอนนี้ต่างก็ต้องเผชิญความท้าทายในการพัฒนาประเทศของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะในแง่ของเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ ส่วนบ้านเราตอนนี้ก็มีความหวังขึ้นมาค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เรามีการเลือกตั้ง แล้วก็มีการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ ภายใต้การนำของท่านนายกเศรษฐาทวีสินตอนนี้อยู่ในภารกิจเยือนต่างประเทศครั้งแรกอย่างเป็นทางการที่สหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ
ค่ะ
ในการประชุม ยู เอ็น จี เอ หรือว่าประชุมสมัชชาสหประชาชาตินั่นเองนะคะ ล่าสุดก็ได้ไปเจอกับผู้นำนะคะ คนที่ก็ทำธุรกิจระดับโลก โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับความยั่งยืนค่ะ เชิญชวนให้มาลงทุนในเมืองไทยแล้วนะ ภาพนี้เลยค่ะ น่าจะเห็นกันมาตลอดทั้งวันแล้วนะ เป็นภาพที่ดีมากเพราะว่าผู้นำของไทยเราไปเจอกับคนที่เขาทำธุรกิจระดับโลกนะคะ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีไทย มีโอกาสพบปะกับนายลาลี่ฟิง ประธานเจ้าที่บริหารกลุ่มบริษัท BlackRock ซึ่งเป็นผู้นำด้านการบริหารการเงินและการลงทุนของโลกเลยค่ะ เจอกันระหว่างการเข้าร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบแปด นะคะ จัดที่นครนิวยอร์กของสหรัฐ ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ค่ะ โดยนายกเศรษฐาก็ระบุนะคะว่าตัวของนายฟิงเนี่ยให้ความสนใจที่จะลงทุนในตราสารหนี้ส่งเสริมความยั่งยืนค่ะ ที่จะออกโดยรัฐบาลไทย แล้วก็มีแนวโน้มนะคะที่จะลงทุนในบริษัทในประเทศไทยเร็วๆนี้ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยค่ะ แล้วก็ระบุด้วยนะคะว่ากลุ่มบริษัท BlackRock นั้นสนใจศึกษาแนวทางด้านการลงทุนในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทั้งขนาดเล็ก ขนาดกลางและขนาดใหญ่ โดยเฉพาะการสนับสนุนธุรกิจที่เกี่ยวกับพลังงานสะอาดหรือว่า Clean Energy นะคะ เพื่อขยายฐานการลงทุนและการผลิตในประเทศไทยค่ะ แล้วก็นอกจากไปเจอกับทาง BlackRock แล้วใช่ไหมคะข่าวบอกว่าตัวท่านนายกเศรษฐาเนี่ยไปเจอกับบริษัทชั้นนำสหรัฐเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น SpaceX นะคะ Citibank Tesla Goldman Sachs นะคะ เจ พี Morgan Estee Lauder Microsoft แล้วก็ Google ด้วยค่ะ
เดี๋ยวรอดูผลลัพธ์นะคะที่เกิดขึ้นนะคะจากการเดินทางเยือนสหรัฐในครั้งนี้ เพราะว่าก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้เหมือนกันแล้วค่ะว่าจะสามารถดึงดูดเม็ดเงินลงทุนกลับเข้าสู่ประเทศไทยได้นะคะ ไปติดตามกันต่อค่ะที่ความเคลื่อนไหวรอบโลกที่น่าสนใจติดตามมาฝากกันนะคะในช่วง World Roundup และพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาดูค่ะ ผลกระทบจากภาษีการเก็บการลงทุนจากหุ้นต่างประเทศ หรือว่าการเก็บภาษีรายได้ต่างประเทศนะคะ มีรายละเอียดที่น่าสนใจอย่างไรกันบ้างกลับมาหาคำตอบกันค่ะ
โบอิ้งบริษัทผลิตเครื่องบินของสหรัฐปรับเพิ่มการคาดการณ์อุปสงค์เครื่องบินใหม่ของจีนในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า จากการขยายตัวทางเศรษฐกิจและอุปสงค์การเดินทางภายในประเทศที่เพิ่มขึ้น หนุนความต้องการเครื่องบินพาณิชย์ในประเทศจีนอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยหกสิบ ลำ เพิ่มขึ้นจากระดับ แปดพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ลำ ในการคาดการณ์เมื่อปีที่ผ่านมา รับการเจรจาทางอากาศฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว TikTok กำลังเปิดตัวเครื่องมือใหม่เพื่อช่วยให้ผู้สร้างคอนเทนต์สามารถติดป้ายกำกับเนื้อหาที่สร้างขึ้นด้วยปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ถือเป็นความพยายามในการควบคุมข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ช่วยกำหนดให้เนื้อหาทั้งหมดที่ผ่านการดัดแปลงให้มีความสมจริง ต้องติดป้ายระบุว่าเป็นภาพปลอมที่ถูกสร้างขึ้น หรือเป็นภาพจริงที่ผ่านการตัดต่อดัดแปลงขึ้นมา ควบคุมการเผยแพร่ข้อมูลเท็จ นายแซมวูด รองผู้ว่าการธนาคารกลางอังกฤษระบุ ธนาคารพาณิชย์อังกฤษเสี่ยงเผชิญหนี้เสียเพิ่มมากขึ้น หลังถูกกดดันจากมาตรการต่างๆของรัฐบาลในช่วงเกิดโรคโควิด สิบเก้า ระบาด ท่ามกลางเงินเฟ้อที่พุ่งทะยาน และอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง พร้อมจับตาธนาคารพาณิชย์อังกฤษที่มีความเกี่ยวข้องกับภาคอสังหาริมทรัพย์ที่อ่อนแอลงของจีนอีกด้วย
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ อย่างที่รายการของเรานำเสนอกันไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของภาษีในการที่จะจัดเก็บรายได้ให้กับรัฐบาลในชุดนี้เนี่ยนะคะ ก็มีแนวความคิดในการที่จะจัดเก็บภาษีการลงทุนยังต่างประเทศ ซึ่งไม่ได้ครอบคลุมเฉพาะเรื่องของการลงทุนเท่านั้นนะคะ ยังครอบคลุมรายได้อื่นๆที่เกิดขึ้นในต่างประเทศและจะนำเข้ามาในประเทศไทยด้วย
ค่ะ
ล่าสุดค่ะก็เลยไปรวบรวมมุมมองต่างๆที่น่าสนใจมาฝากกันนะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะได้รับผลกระทบในเรื่องนี้นะคะมาดูกันค่ะ วันนี้มีทั้งคำแนะนำนะคะ แล้วก็มุมมองทั้งเชิงบวกแล้วก็เชิงลบมาฝากกันด้วยแหละค่ะ
ค่ะ
มาดูกันก่อนเลยนะคะสำหรับการนำเสนอนะคะ ทั้งด้านบวกนะคะที่ทางด้านของการเงินธนาคารเนี่ยไปรวบรวมมาฝากกัน โดยด้านบวกก็มองว่าเป็นผลดีต่อผลิตภัณฑ์การลงทุนภายในประเทศ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ไอ เอฟ ที่ออกโดยบลจ.ต่างๆ หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ ดี อาร์ หรือว่า ดี อาร์ เอ็กซ์ นะคะที่บริษัทหลักทรัพย์นั้นมีการออกและอ้างอิงหุ้นต่างประเทศ สามารถลงทุนในตลาดหุ้นไทยแหละค่ะ ขณะที่ด้านลบนะคะจะส่งผลกระทบต่อนักลงทุนที่นำเงินออกไปลงทุนยังต่างประเทศ รายย่อยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะได้รับผลกระทบมากกว่ารายใหญ่ละค่ะ ดังนั้นวันนี้มาดูมุมมองจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสกันนะคะ ในประเด็นการเก็บภาษีหุ้นต่างประเทศ ที่จะต้องนำมารวมคำนวณในภาษีเงินได้ที่จะเริ่มกันในวันที่ หนึ่ง มกราคมปีหน้า โดยระบุบอกว่านักลงทุนมีโอกาสขายทำกำไรหุ้นต่างประเทศบางส่วนในช่วงที่เหลือของปี ก่อนที่จะมีการจัดเก็บภาษี โดยที่กฎหมายจะมีผลบังคับใช้ในปีหน้าเนี่ยนะคะ เพราะนอกจากจะไม่เสียภาษีแล้วยังได้กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน ที่ขณะนี้อ่อนค่ามาที่ระดับ สามสิบหก บาทแล้วด้วย ซึ่งเม็ดเงินบางส่วนนั้นอาจจะส่งผลต่ออานิสงส์ของตลาดหุ้นไทยละค่ะ ในขณะเดียวกันในมุมมองของ เอเชียพลัส นั้นก็ระบุบอกว่ากองทุนรวมที่ลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศอย่าง เอฟ ไอ เอฟ ก็จะได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น สนับสนุนให้บลจ.ต่างๆนะคะ มีการออกกองทุน เอฟ ไอ เอฟ เพื่อที่จะมาเป็นทางเลือกการลงทุนให้กับคุณผู้ชมด้วย เพราะว่าได้รับสิทธิ์ไม่ต้องนำกำไรมาคำนวณรวมกับภาษีเงินได้เหมือนกับหุ้นต่างประเทศนะคะ นอกจากนี้ตราสารแสดงสิทธิ์ในหลักทรัพย์ต่างประเทศอย่าง ดี อาร์ หรือว่า Depository Receipt และ ดี อาร์ เอ็กซ์ หรือว่า Fractional Depository Receipts นะคะ ก็จะได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้นด้วย เพราะว่ามันอ้างอิงกับหุ้นต่างประเทศ และสามารถลงทุนได้ในบ้านเราโดยไม่ต้องไปเปิดพอร์ตหุ้นยังต่างประเทศละค่ะ
อย่างที่บอกไปค่ะว่าการจัดเก็บภาษีที่เป็นรายได้จากต่างประเทศนั้นจะเริ่มกันคือ หนึ่ง มกราคมปีหน้า
ค่ะ
เวลายังเหลืออยู่สักประมาณ สาม เดือนกว่าๆได้ถามว่านักลงทุนเนี่ยจะเตรียมตัวหรือว่าเตรียมพร้อมอย่างไรสำหรับการลงทุนนะทั้งในเรื่องของการจัดการพอร์ตหรือว่าสินทรัพย์ในต่างประเทศ
อืม
วันนี้เราก็มีข้อมูลมาฝากกันด้วยนะคะ ไปดูจากทางผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีค่ะ บริษัท เอิร์นแอนด์ยัง หรือว่า อี วาย นะคะ โดยเกษมเกียรติเสรีกุล แนะนำว่ามี สอง ทางเลือกด้วยกันค่ะคือ หนึ่ง เลยนะคะ ทางแรก ทยอยขายทรัพย์สิน หรือว่าขายเงินลงทุนในต่างประเทศในช่วง สาม เดือนที่เหลือของปีนี้ ก่อนที่ประกาศดังกล่าวจะมีผลบังคับใช้นะคะ คือ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ หรือว่าทางเลือกที่สองนะคะ คุณผู้ชม คือคุณเนี่ยไม่ต้องเอาเงินกลับเข้าประเทศก็ได้ เอาไปไว้ที่ต่างประเทศที่คุณเคยเอาวางไว้นี่แหละ เอาไปใช้ในการท่องเที่ยวท่องโลกการลงทุนในต่างประเทศต่อไป คือไม่ต้องเอากลับมาบ้านเราเพื่อต้องมาเสียภาษีนั่นเองนะคะ ส่วนอีกหนึ่งมุมมองค่ะ ไปดูมุมมองจากนักลงทุนกันบ้างนะคะ ดอกเตอร์นิเวศ เหมวชิระวรากร นักลงทุนที่ปัจจุบันก็ลงทุนในหุ้นต่างประเทศด้วยนะคะ ท่านก็มีความเห็นค่ะบอกว่า การเก็บภาษีดังกล่าวเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อนักลงทุนทุกคนที่นำเงินออกไปลงทุนต่างประเทศ แล้วก็แนะนำนะคะว่าหลังจากนี้ต้องติดตามค่ะ เพราะว่าหลักเกณฑ์ที่ออกมารายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง และข้อมูลที่จะใช้พิจารณาจะเพียงพอหรือเปล่า โดยถ้าหากเป็นการคิดภาษีจากกำไรอันเนี้ย ท่านบอกว่ายังพอรับได้นะ เพียงแต่ว่าต้องมีข้อมูลที่ถูกต้องว่าเงินเหล่านี้เป็นส่วนของต้นทุนเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็กำไรได้เท่าไหร่ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ความเป็นธรรมมันก็อยู่ที่ว่าถ้าหากได้กำไรเนี่ยคิดภาษีก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าหากว่าขาดทุนและยังมาคิดภาษีอีกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะได้รับผลกระทบกันไป เหมือนกับกรณีที่จะเคยเก็บภาษีนะคะ ในกรณีของการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีด้วย
ค่ะ
ไปดูทางด้านของคุณตราวุฒิเหลืองสมบูรณ์กันบ้างค่ะ นักลงทุนในหุ้นต่างประเทศและผู้ก่อตั้งจิตตะนะคะ โดยระบุบอกว่าเทคโนโลยีการวิเคราะห์หุ้นทั่วโลกจากจิตตะนั้นก็อยากจะนำเสนอการทบทวนการจัดเก็บภาษีเรื่องของต่างประเทศนี้ให้กับทางด้านของภาครัฐค่ะ อยากจะให้มีความชัดเจนมีความเป็นธรรมกับนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ และเป็นการสร้างโอกาสการลงทุนที่ทั่วถึงและเท่าเทียมนะคะ อยากจะเห็นความชัดเจนในแนวทางปฏิบัติ มองว่ารัฐนั้นจริงๆแล้วก็สามารถยกเว้น Capital Gain Tax จากการลงทุนหุ้นต่างประเทศได้ เช่นเดียวกันกับการลงทุนในหุ้นไทย นอกจากนี้นะคะยังระบุค่ะบอกว่าแนวทางในการปฏิบัตินั้นต้องมีความชัดเจนอย่างมาก เพราะว่าการลงทุนในหุ้นต่างประเทศมันจะแตกต่างจากรายได้อื่นๆนะ ยกตัวอย่างเช่นบางคนทำงานนะคะ แล้วมีรายได้อย่างต่างประเทศ
ค่ะ
มีอสังหาริมทรัพย์ให้เช่านะคะ
อืม
แต่หุ้นเนี่ยเป็นสินทรัพย์เสี่ยง ดังนั้นมันจึงมีโอกาสทั้งขาดทุนและกำไรค่ะ ดังนั้นวิธีการคิดภาษีมันอาจจะซับซ้อนมากกว่า
ใช่ค่ะดังนั้นสิ่งที่คนจับตาคือเดี๋ยวรอรายละเอียดออกมาว่าหลักเกณฑ์แต่ละข้อแต่ละข้อจะเป็นอย่างไรเพราะอย่างที่บอกไปถ้าเกิดลงทุนได้กำไรมาอาหักฉันฉันไม่ว่า
อืม ค่ะ อืม
แต่ถ้าขาดทุนแล้วมาเก็บอีกอันนี้โอ้โหก็เข้าเนื้อเลยนะ
อ๋อ
แต่ว่าหลักการที่สำคัญของการจะเก็บรายได้นะคะแล้วก็เก็บภาษีรายได้ต่างประเทศเนี่ยคือเราหาเงินเข้าประเทศ
ค่ะ อือฮึ
แล้วเขาบอกเป็นการอุดช่องโหว่ด้วยนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าหากคุณมีเงินจากต่างประเทศแล้ว
ค่ะ
คุณรายได้มาปีนี้แต่คุณเนี่ยไม่เอาเข้าไทยปีนี้คุณเลื่อนไปปีหน้าเนี่ยเขาบอกเนี่ยมันเว้นไว้ดังนั้นไม่ว่าคุณจะมีเงินจากต่างประเทศปีไหนก็ตามแต่ถ้าหากคุณเอาเข้ามาในปีนั้นเนี่ยอันนี้มันจะสามารถเอาเข้าสู่รัฐบาลหรือว่าเก็บภาษีได้แล้วค่ะเรียกว่าอุดช่องโหว่นั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ อา อานะคะ ก็เป็นอีกทางหนึ่งละค่ะ เดี๋ยวจะมีการจัดทำนะคะ รับฟังความคิดเห็นจากหลายฝ่ายเพื่อนำมาสรุปถึงแนวทางปฏิบัติกันอีกครั้ง และเดี๋ยวเราจะเอามาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้านะคะ ยังมีเรื่องราวของสถิติ นิวไฮ ของราคาทองคำในบ้านเรา มาดูกันค่ะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อเลยค่ะ พูดถึงข่าวในประเทศวันนี้หนึ่งในเรื่องที่ฮอตที่สุด คือเรื่องราคาทองคำนั่นเองค่ะ วันนี้เรียกว่าทำนิวไฮสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะ
ค่ะ
เพราะว่าทองคำบ้านเราพุ่งไปวันนี้ระหว่างวันแตะที่ระดับ สามหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเลยค่ะ เป็นอานิสงส์มาจากการที่ค่าเงินบาทนั้นอ่อนค่าลงนั่นเองค่ะโดยเรื่องนี้นะคะทางนายจิตติตั้งสิทธิภักดี ประธานสมาคมผู้ค้าทองคำเปิดเผยสถานการณ์ราคาทองคำวันนี้ค่ะ บอกว่าราคาทองนั้นปรับขึ้นรวมแล้ว สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งวันนี้อย่างที่บอกไปค่ะ ระหว่างวันเนี่ยทองคำพุ่งขึ้นไป แตะบาททองคำละ สามหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ถือว่าเป็นนิวไฮเป็นประวัติการณ์นะคะ เพราะว่าไม่เคยเจอที่ว่าทองเนี่ยขึ้นสูงขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ ปัจจัยเพราะว่าเงินบาทไทยของเราอ่อนค่าลงไปนั่นเองนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ระดับ สามสิบหกบาทยี่สิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่งถ้าหากเราเทียบระหว่างช่วงต้นปีกับวันนี้นะคะ Gold Spot อยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาทต่อออนซ์ แต่ว่าช่วงต้นปีค่ะ ราคาทองอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เนื่องจากเงินบาทของเรานั้นอ่อนค่าลงไปประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะทางด้านของบริษัท เอ็ม ที เอส Gold Future จำกัด ระบุในบทวิเคราะห์นะคะ บอกว่าหากธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดยังคงอัตราดอกเบี้ยเท่าเดิมในการประชุมครั้งนี้อาจส่งผลให้ราคาทองคำมีโอกาสดีดตัวขึ้นมาได้ค่ะ โดยราคาทองคำมีแนวต้านหลักนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญ สำหรับราคาทองคำของบ้านเราในเมืองไทยนะคะ ภาพรวมก็ยังคงอยู่ในทิศทาง แนวโน้มทิศทางขาขึ้นค่ะ รวมถึงค่าเงินบาทเช่นเดียวกัน ซึ่งก็มองนะคะว่าราคาทองไทยมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นได้อีก เนื่องจากค่าเงินบาทยังคงอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องค่ะ
วันนี้ใครที่ลงทุนในทองคำน่าจะยิ้มได้นะคะ แต่ถ้าหากว่ามองสะท้อนกลับเข้ามาในทิศทางของค่าเงินบาทบ้านเราที่ทะลุระดับ สามสิบหก บาทนั้น ก็อาจจะเป็นที่กังวลใจละค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฟันโฟลหรือว่าเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาตินั้นไหลออกจากบ้านเรานะคะ ไปดูกันต่อค่ะ เรื่องราวของการลงทุนและก็การวางแผนพอร์ตการลงทุนกันบ้างนะคะ ล่าสุดนะคะสำหรับผู้ที่จัดสรรพอร์ตการลงทุนแล้วก็ไม่อยากให้มีความเสี่ยงมากเกินไปนักทางด้านของกองทุนบัวหลวงค่ะ ก็เลยนำเสนอกองทุนนะคะ ที่เป็นการลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐมาฝากกันค่ะ เป็นกองทุนรวมบัวหลวงธนรัฐ สิบสี่ทับยี่สิบสาม นะคะ อายุ หก เดือนประมาณการผลตอบแทนอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ขนาดโครงการ สามพัน ล้านบาท เสนอขายหน่วยละ สิบ บาทนะคะ ผู้ลงทุนจะต้องจองซื้อครั้งแรกขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท โดยเสนอขายไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ สำหรับบัวหลวงธนรัฐ สิบสี่ทับยี่สิบสาม นั้นจะลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐ ยกตัวอย่างเช่นตั๋วเงินคลัง พันธบัตรรัฐบาล พันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย พันธบัตรหรือตราสารหนี้ที่กระทรวงการคลังหรือกองทุนเพื่อการฟื้นฟู และพัฒนาระบบสถาบันการเงินเป็นผู้ออก ผู้รับรองผู้รับอาวาลหรือผู้ค้ำประกัน ไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น เอ วี หรือว่ามูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนนะคะโดยกองทุนนี้จะถือทรัพย์สินเอาไว้จนครบอายุโครงการค่ะ ส่วนที่เหลือจะลงทุนในเงินฝาก บัตรเงินฝาก ตั๋วแลกเงิน ตั๋วสัญญาใช้เงิน ตราสารหนี้ของสถาบันการเงิน และหรือพันธบัตรรัฐวิสาหกิจ และวิธีการหาผลตอบแทนด้วยวิธีอื่นนะคะ การทำธุรกรรมตราสารหนี้ภาครัฐกับสถาบันการเงิน โดยมีสัญญาที่จะขายคืนตราสารหนี้ดังกล่าวตามวันที่กำหนดในสัญญาล่ะค่ะ
ยังอยู่ที่กองทุนค่ะ จากบัวหลวงมาต่อที่กรุงไทยกันบ้างนะคะ เขาบอกว่าเป็นการรับมือได้ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะ สร้างโอกาสในการทำกำไรได้ในระหว่างที่มีความผันผวนนั่นเองนะคะ ไปดูกับทาง เค แทม ค่ะ เปิดกองทุนสร้างโอกาสทำกำไรทั้งขาขึ้นและลงนะคะ รองรับความผันผวนค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะ ทางนางชวินดาหานรัตนกูล กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนค่ะ บอกว่าจากสถานการณ์การลงทุนที่ยังคงมีความผันผวนจากหลายๆปัจจัยนะคะ ทั้งปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในทำให้นักลงทุนต่างมองหาโอกาสการลงทุนที่จะสามารถสร้างผลตอบแทนได้ทั้งในตลาดขาขึ้นและขาลง จึงได้เปิดการเสนอขายนะคะ กองทุนเปิด เค แทม Twin Structure Complex Return หนึ่ง วาย หนึ่ง ค่ะ หรือว่า เค ที ที ดับเบิลยู ไอ เอ็น หนึ่ง วาย หนึ่ง อายุประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ โดยไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด เดือน และไม่เกิน หนึ่ง ปี หนึ่ง เดือน นับตั้งแต่วันถัดจากวันจดทะเบียนค่ะ ซึ่งจะเป็นกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงสูงหรือมีความซับซ้อน โดยเสนอขายระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ด้วยเงินลงทุนขั้นต่ำเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ แบ่งลงทุน สอง ส่วนนะคะ โดยกองทุน เค ที ที ดับเบิลยู ไอ เอ็น หนึ่ง วาย หนึ่ง ความเสี่ยงกองทุนระดับ ห้า เน้นลงทุนในตราสารหนี้ และหรือเงินฝาก และหรือตราสารเทียบเท่า และกองทุนจะลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะคะ ประเภทสัญญาออปชั่น หรือสัญญาวอลเลนต์ที่มีการจ่ายผลตอบแทนอ้างอิงกับราคาของกองทุน Invesco คิว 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 Trust ค่ะ
ภาวะความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ก็ยังเป็นโอกาสของการลงทุนและค่ะ ในรูปแบบของการลงทุนที่สามารถซื้อแล้วก็ขายได้ตามความผันผวนของการมองถึงหลักทรัพย์อ้างอิงด้วยนะคะ ลองไปทำความเข้าใจหรือว่าศึกษาเพิ่มเติม อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจที่คุณผู้ชมสามารถนำไปจัดสรรพอร์ตการลงทุนกันได้แล้วค่ะ นี่เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ